โอ้โห แฟชั่นล่าสุดของลิซ่า Blackpink ทำเอาแฟนๆฮือฮา เป็นบุญตาที่ได้เห็นเธอใส่ชุดนี้ เรียกได้ว่าเป็นขวัญใจแฟนคลับทั่วโลกเลยก็ว่าได้นะครับสำหรับสาวลิซ่า Blackpink ครับเป็นสาวน้อยที่ตอนนี้ก็โด่งดังไปถึงประเทศเกาหลีและทั่วโลกนะครับ และนาทีนี้ก็ต้องบอกได้เลยนะครับว่ายอดติดตาม Instagram ของสาวลิซ่านั้นทะลุไปแล้วนะ สี่สิบ ล้าน follower นะครับ ทั้งเต้นเก่งร้องเก่งถ่ายรูปก็สวยนะครับ เรียกได้ว่าเป็นสาวน้อยมหัศจรรย์อีกคนหนึ่งเลยก็ว่าได้นะครับ ล่าสุดสี่สาว Blackpink ได้ปล่อย Dance Practice เพลง Love Sick Girl ออกมาให้แฟนๆ ได้เกาะติดตามท่าเต้นกันแล้วนะครับ งานนี้ในเรื่องของแฟชั่นก็ยังแซ่บไม่หยุดนะ เมื่อไม่มีใครยอมใครเลยนะครับ โดยเฉพาะชุดของลิซ่าที่ใส่นั้นเป็นชุดบอดี้สูทสีขาวเว้าสูงปี๊ดป๊าดเลยนะ สมทบด้วยกางเกงยีนขาสั้น พร้อมกับใส่เสื้อคลุมแขนยาวสีเทาทับอีกรอบ งานนี้เรียกเสียงฮือฮาจากแฟนคลับได้เป็นจำนวนมาก ส่วนสมาชิกคนอื่นๆในวงไม่ว่าจะเป็นจีซูโรเซ่เจนนี่เต้นพลิ้วอย่างเป็นธรรมชาติเลยนะครับ ขนาดช็อตหนึ่งโรเซ่เหยียบเท้าลิซ่าเข้าเต็มๆ อย่างเต้นไปต่อกันโดยไม่สะดุดแก้ไขสถานการณ์ได้เยี่ยมจริงๆเลยนะสาวๆของเรา แล้วก็ชาวเน็ตเนี่ยก็มีการจับสังเกตนะครับท่าเต้นของสี่สาว Blackpink เนี่ยมีลักษณะคล้ายๆกับมงกุฎอีกด้วยนะครับ ซึ่งก็เป็นรูปที่ใช้ในการโปรโมท The Album เช่นเดียวกัน มีความคิดเห็นอย่างไรอย่าลืมมาคอมเมนต์ที่ใต้คลิปก่อนจบคลิปอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดข่าวสารอัปเดตกัน